โอ้ขณะนี้แต่ปักกาย อยู่ที่ไฟป่าราย เคียงงามปัก ดวงมานเจ้า เจ้าจมสิ มือขวาใจจงปักกลาง โอตั้งเอาไว้ที่เมืองมัน จะตั้งสักทีคงฟ้าใจ และตั้งเอาไว้ที่เมืองมัน นายกุลแก้วและนายเปียก ก็เดินทางมาถึงสำนักของฤาษีนกเค็ด เพื่อที่จะขอร้องฤาษีนกเค็ดให้ช่วยเหลือ พระธิดาศรีสุดาแห่งนครเวียงสวรรค์ ที่ฤาษีนกเค็ดได้เรียกเข้าไปอยู่ในร่างของนกตัวนั้น ฤาษีนกเค็ดจะช่วยเหลือหรือไม่ ท่านผู้ชมหาความเข้าใจมันครับ ในตอนเตียงปูนมา ถึงที่นาจำนัก ในตอนเตียงปูนมาหน้าสำนัก โยคีทักร้องตาม ตามปลาตนะ ตัวอะไรจ้องคนจึงดันดนมา ข้าว่าจะบอกเรา ให้เข้าใจว่าทุกเป็นใคร มาจากไหน โอ้หน่วยแน่จงบอกพอ ตูเป็นใครมาจากไหนจงบอกพอ โยกีตอนนี้ ที่จะอะไร มีเรื่องไรบอกเรา ใจเรากี่ควัง บอกมาเถิดลูกย่าบอกมา ตามตีหน่วยว่าง บอกโยกีตอนนี้ มีความบังเรื่อง มานี่ก็จะเนื้อมาลาว ห่วงสวยเจ้าหรือเทวี แต่มีปัญหา ตานเหยียกวิญญาณใจเนย ร่างจากคุณอา ตีมาตอนนี้ ไอ้เลปะตามาตุนปัลเต ผ่อน คือก็บอกว่าต่างไฟฉายตรากบไม่ใช่ของนอกส่งมาเพื่อจะหลอกเมืองไทยโรบาทหลวกเลยไม่หลา ครับท่าน ใช่ นี่ไม่ใช่อยู่ที่นกแก้ว คือที่ โอ้ ใจเย็นกุดรอกกันนี่ กูใจกูนอนหนี แต่จะนอนน้อยกลางคืนกูนอนหนู นอนน้อยปลายตอมโอ้ นอนบนใบ ขึ้นมากินใบตอมเออ แล้วขึ้นกินเลยเห็นไม่ลงกลับ แล้วปักลงกลับใจต่อเช้าโตขึ้นเหลาอะ ที่กูเห็นจูมาเดี๋ยวกูมาตามได้ว่าจูเคย <laughs> โอ้ยจริงหรือที่นี้ อาจารย์กับมึงเหมือนกันปั๊บปันหัวแบบ หรือที่นู้นว่าดื้อคือเปลือ มึงก็ตกใจได้ตอดนี่ดื้อ ของหรือที่นู้น อาจารย์กันมาเหมือนกันจาดเปรตหัวมึงเอาไว้ไม่ตกนะ เหมือนในกับเปือน มาใจลูก มา ตุลา ใจแข็งแรงไงเหมือนในตำว่ากูลูกติดแก มาตุลาเรื่อง ไรลูก คือก็รองรือที่นก เกลียดตอนนั้นแป๊กเราท่าแบงขึ้นมา เราทำให้กลมกลืนก็ว่าแล้วก้าวเมืองตาเลี้ยวตรงนิ้วตาตาม คือแบบว่าตุลาปรานูทั้งออก เรื่องนกที่ต้นเรียกใจในรังกว่ายิ่ง นี่ก็เปลี่ยนนะ ก็เรียกกว่ายิ่งใจในนก เออใจก็ เตต้นเรียกว่ายิ่งใจในนกกัน แล้วใจอ่ะ อีก็รองอ่ะให้ต้นเรียก ปลู กูมาก็ได้รอมนักเลงได้โรแล้ว ทำไมจ่วยจอกหรือบุรุษที่ตั้งแล้วว่าทำไมจ่วยรอบ แล้วกูแรงเองมาดัง คนเรามาก็ชีวิตเปือนนี้ ขวาพัดต้องแรงให้ดีนะ เข้าใจไหม นี่กลายๆก็ไปเรามาก็จ้านเปือนไปอุ้งนี่ คำพอมาถึงหยัดแหม่มจ้านโลตี้เราคำจีไอ้นะ ต้องแลกู อายุที่ที่ก็รอบ วัดที่เคยตึก ดีโลกกูตะเกียดกับตอนนั้นเนี่ย คือผมต้องการอยากจะก็รองดูที่นกแกดว่าไอ้ ต้นเหยียกดวงวิญญาณกว่ายิ่งออกจากนกแล้วกลับสู่ร่างเดิมครับเพราะตอนนี้กว่ายิ่งกำลังตุนตุกทรมานกิดตึงจะเด็ดพอจะเด็ดแม่ จูดยางหน้าเป็นห่วง จะเลิกเกิน ก็รองได้ไหมกูไม่ช่วย เดี๋ยวผมกราบลงแตบเท้าพอที่เดี๋ยวนี้ไอ้จนช่วยสักทีว่ากูไม่ช่วยก็รองนี่ว่ากูไม่ช่วยโอ้ยยันมากูควันตายโอ้งเด็ด และไงดีเลยมาเอาจ้านเปื่อนไปอุ้ง มาเอาจ้านเปื่อนไปหุ้งกับมาด้าปนันกันที่ช่วย แม่ผมตีหัวกูละ กวักอยู่แล้วยังไม่มีกวักตึงได้เลยล่ะ ชาติ มึงอีควันกูเออ ควันโบงกูควันโบงควันโบงเห็นมั้งครับ ควันโบง ควันโบง ออกกันเวลานานวัน นี่มาปันปัน การเวลานานวันมาปันปัน นี่นางมันมารอดู ปูเป็นปู เลวระยำเสียจริงยิ่งชั่ว มาแย่งพวกกูไป คิดกละให้ระทมงอกว่ารอคอย เวลา ที่พวกนัดว่าก็จะกลับ รอคอยเวลาที่พวกว่าจะกลับ ห้ามจับไม่ชัดเจน นี่ยิ่งคิดยิ่งคือก็ มานั่งยับยั้งใจให้ระทม ต่อคือก้มสมใจ บัดนี้อยู่ในวัง กูไม่คิดเลย ว่ากูไปเจอกับไอ้ผู้ชายคนนั้นเลยผู้ชายคนนั้นมันจะหลอกลวงกู กูต้องสูญเสียความสาวให้กับมัน แค่ปันเปลือกับได้พวกวันหนึ่งเงินจนลบมาเจ้ โดยผู้หญิงที่มันชื่อดวงมารมันแย่งผัวกูไป มันเป็นใคร มันเป็นลูกของไอ้ยักษ์พยราบงง วันนี้กูรอคอยมันไม่ได้แล้วไอ้เดชศักดิ์ มันไม่มาที่นี่กูจะไปฆ่ามัน ไปฆ่าใครฆ่าไอ้ดวงมาร ไปฆ่าไอ้ดวงมาร ใช่เจอมันที่ไหนกูจะฆ่ามันที่นั่นแต่จนไปเปลือกันพุ่งหล่นออกไปวันนี้ ไปเดี๋ยวเกิดตามตั้งเลยได้เป็นเรื่องเงินแล้วจนนั้น เออนี่จนกูไปเกิดลงตามตั้งแล้วก็ให้ช่วย กูจะไม่ไปในลักษณะของมนุษย์เช่นนี้ให้จนไปเปลือกูจะไปในร่างของยักษ์เหมือนเดิม โอ้จนนี้ไปฆ่าผัวจน ไม่ได้ฆ่าผัว กูจะไปฆ่าไอ้คนที่แย่งผัวกู ไอ้ดวงมารมันอยู่ที่ไหน กูเจอแล้วกูจะฆ่ามันที่นั่น มึง มึงจะต้องอยู่ที่นี่ ดูแลบ้านเมืองก็คุยดีก็แล้วกันให้กันเดินเดินตั้งด้วยความโชคดีเลยนะจนตองอยู่แต่จริงไม่ได้ไปทำบันนั้นนี่จนตองจนพุงจนนายทำบุญจนอย่าทำบาปนี่จนแล่แม่ผมมานี่ที่ก้อนตองตองแล้วก็ไปวัดแกหลักจันก็ได้ผมมาจนแล้ว เวรกรรมงูเป็นจันปนกูไม่มีเวลาขวางมึงแล้วกูลาก่อน เพียงคิดนานมาใหญ่แก่ใจนะ ปวดที่รักกูอยู่ในต้องไปฮะ คิดไม่นานมาละตัดใจป่ามาพบหน้าไม่ยารับ พอพบอยากกลับไปนี่ มาพบหน้าไม่ยารับ แล้วพบอยากกลับไปนี่ เราพี่ไอ้หลาก่อน อ้าวเฮ้ยพ่อใครไว้ ยักษ์นี่วะ เป็นผู้หญิงสาวชาวยักษ์ น่ารักใช่ด้วยใช่ดิ เราตามหาไอ้เดชศักดิ์ไม่เจอ มันหายหัวไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ เออมีผู้หญิงสาวชาวยักษ์อย่างเงี้ย มาหาเราหรือมาเจอกับเราอย่างนี้ เราพอที่จะพามันมาเป็นเครื่องคลายเครียดให้กับเราได้ไปพอไปถามดูที่มันเป็นใคร เฮ้ยนาง สวัสดีท่านยักษ์ นางเป็นใครมาจากไหนเนี่ย เดี๋ยวข้าจะเล่าให้ฟัง โอ้โห <laughs> น่ารักช่วยด้วยพ่อใช่ นี่มาพบกับนางยักษ์ ดีใจนักพบยักษ์เข้าที่เราไป เธอชื่อไรกาที่ใบ ไงเราฟังหอฉันมีทองแต่รำลง มาหน้าปา ดูมันดูมันอดแท้ ฉันชื่อว่านางยักษ์กาศูนย์ นางยักษ์กาศูนย์ ใช่ แล้วนางจะไปไหน ข้าต้องการที่จะติดตามหาสามีของข้า สามีของข้าเป็นอาสามีของนางเป็นใคร ก็คือคว้าชัยเดชศักดิ์ ฮะ คว้าชัยเดชศักดิ์ ใช่ สามีของข้าคือคว้าชัยเดชศักดิ์แล้วตอนนี้เดชศักดิ์คนนั้นมันอยู่ที่ไหน ก็คือคว้าชัยเดชศักดิ์แห่งนครเทพสิงหน ก็จะกลับไปนครเทพสิงหนหรือจะหนีไปยังบ้านเมียใหม่ของเขาก็ไม่รู้ เมียเขาเป็นใครเมียของเขา ก็ชื่อว่าอีดวงมารอีดวงมารไหน มันเป็นลูกของไอ้ยักษ์เปรตที่ไหนไม่รู้ พ่อมันชื่อไอ้ไมยราบพี่ชายมันชื่อไอ้ปราบไปดีชิบหายแล้วพ่อ ครูพลอยถูกเลขท้ายไปด้วย แสดงว่าไอ้ดวงมารมันหักหลังเราแล้ว หักหลังยังไงพ่อ มึงอย่าลืมว่าตอนนี้ดวงมารมันไปเดชศักดิ์ผัวของอีนางยักษ์คนนี้หนีไปแล้ว แล้วไหนพ่อบอกว่าเดชศักดิ์มันเป็นมนุษย์ก็ใช่อะสิแล้วทำไมมันชกแบกน้ำหนักถึงเพียงนี้อยู่ล่ะ นี่นางยักษ์ตนนี้มันเป็นยักษ์ ไอ้เดชศักดิ์มันเป็นมนุษย์แล้วมันจะเป็นผัวเมียกันได้ยังไงก็กูไม่รู้อะ แต่ก่อนที่จะหาไอ้เดชศักดิ์กูจะต้องพล้ำเมียมันซะก่อน นางเอ้ย นางจะติดตามหาไอ้เดชศักดิ์ให้เหนื่อยเลย ไอ้เดชศักดิ์มันเป็นมนุษย์ตัวเล็กนิดเดียวมันจะบำเรอความใคร่ให้กับนางไม่ได้หรอก ข้าที่เป็นยักษ์ซึ่งมีพละกำลังแข็งแรงมีร่างกายที่ล่ำสันข้าพอที่จะเอาพละกำลังบำเรอความสุขให้กับนางได้เป็นเมียข้าดีกว่าไม่เอาท่านยักษ์ ข้าต้องการที่จะเจอคว้าใจเดชศักดิ์แล้วก็ผู้หญิงที่ชื่อดวงมารเฮ้อ นางเอ้ยนางเป็นเมียข้าดีกว่าไม่ท่านยักษ์ยามาเถอะนะยา ฉันขอร้องท่านดีๆไม่ได้ นางจะปฏิเสธข้าไม่ได้ นางอย่าลืมนะ ว่าถ้าข้าต้องการใครเป็นเมียแล้ว ไอ้ผู้นั้นจะปฏิเสธข้าไม่ได้ไม่เอาท่านยักษ์ข้ามีทองมีทองมีทรายไม่สนใจไปจัดการเลย ดีใจนักเมื่ออยากรู้ความจริง ต้องทำลายยิ่งที่เป็นเมีย ให้เสีย จ้องพอลูกไม่บรอจารีปากกายแล้วทำลาย นางยักษ์ที่ ที่กลางไพรจัดการเลยพ่อไป ถ้ามันปฏิเสธฆ่ามันเลยไป อย่าท่านยักษ์อย่าไอ้มาดิอ่ะอ่ะไอ้อีเวน ทำไม กูจะมอบความสุขให้กับมึง มึงเสือกัดหน้ากูกูฉันขอร้องท่านยักษ์ว่าอย่าทำมาดิอีเวน โอ้ย พ่อ ทำไมพ่อ ดูดิ ฮะมันกัดหน้าพ่อ ฮะ นี่มันกัดหน้าแบบนี้ เราไป กูดอนของเราดีกว่าไปไง เพียเฮ้ยเร็ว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  ไม่รู้อะไรไม่รู้ทางจนกันเนอะปลื้อเตือนมดตั้งป้าแล้วไปแล้ว โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยช่วยด้วย เคยแบบไม่รู้เคย คนใจนี่จ้ะ ยิ่งเออใจคน มึงโรบหรือนัวเราตั้งหน้าเลย โอ้ย ช่วยข้าด้วย ออกมาคุยกันเนาะเฮ้ย อย่างนี้เลยใจปลือดูนู่น ห้อง แหล่อยู่ได้ตั้งเป็น กูนึกว่าคนใจเนี่ยมาแหล่อยู่โรแล้วนะมึงอยากนอนปิดป้าแทนแต่ว่าปิดอีปองเรียกว่าป้าไม้ปิดมาแล่อยู่แน่ แล้วแล่ใจวะ ก้องปันนี้มันอูจาดโลกตา แทนที่ก็ปิดใช่ไหมพวกก็มาแล่อยู่แน่ แล่ใจวะเห็นไม่ลวงปันนี้อ้าว อุบาทกันเลยมึงกันแล้ว โอ้ย ช่วยข้าด้วย นูไม่ตายตีนูเออ ปันนี้ว่าเพียกเราพาไปจะจำนักธนาจารย์ พาไปจำนักธนาจารย์เออ แต่มันไม่ตายตีทุบเลย วันนี้ว่าเราอย่าทุบเลยเพราะถ้าเราทุบตัวเดียวใจมันตายตรงนี้เราพาไปลำบากเพราะฉะนั้นเราลอกให้มันเดินไปพอไปแก่ตึงกุดเราทุบหมอเออจริงมาไปช่วยห้ามมานั้นเออ โอ้ ช่วยยกเลยเพียกเนี่ยกูยกอยู่ดิเออ เอามึงยับไปหน้าเลยแต่นักตายกูคุมตรงไหนอ่ะเออจริงเอายก หนึ่งสองสามไปเออเออเออนี่กูตาคนเดียวใจรอด แต่พอมาน่ารู้กับเคยเหมือนกันแล้ว พี่น้องครับตอนนี้ก็สามนาฬิกา สิบห้านาทีนะครับต้องขอลาพี่น้องเพียงแค่นี้นะครับ โอกาสหน้าก็มาพบกันไม่แล้วนะครับสำหรับคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ